กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับ กำเมืองโหราศาสตร์ครับพยากรณ์ในดวงรายเดือนนะครับ เดือนธันวาคม 2566 ครับก็ส่งท้ายปีเก่านะเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วนะครับ ปี 67ก็ถือว่าเร็วนะครับในช่วงเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่นะครับสำหรับดาวอยู่4ดวงครับ ช่วงวันที่7นะครับ7ธันวาคมเนี่ยดาวพระพุธย้ายราศีนะครับยกเข้ามาอยู่ที่เรือนของราศีมังกรครับ ต่อมากลางเดือนนะครับ17 ดาวพระอาทิตย์นะครับย้ายยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีธนูนะครับถัดมาคำวันที่26นะครับดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ที่เรือนของราศีพิจิกและวันหนึ่งนะส่งท้ายปีกำดาว พระอังคารนะครับย้ายราศีโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีธนูนะครับถือว่ามีเดือนตีมีการเปลี่ยนแปลงของดาวหนักพอสมควรนะครับจะส่งผลอิทธิพลเรื่องดีๆเรื่องดีต้อง เตือนย้ำเตือนกันครับนะครับสำหรับแต่ละราศี12 ราศีเป็นเรื่องบ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพยากรณ์ต่อในเรื่องของดวงแต่ละราศีของกันนะครับ และ ขอ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านนะครับก็ถือว่าได้กำลังใจจันหนักครับหรือว่าพบเจอนะครับในพื้นที่ส่วนใหญ่ผมก็อยู่ในภาคเหนือเป็นหลักเนี่ยนะครับ ถ้าเจอกันที่ได้ก็ตักทายกันได้นะครับ ให้กำลังใจกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะตลอดที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการติดตามช่องผมต่อนะครับ ลัคนาราศีมิถุนครับ หรือว่าท่านได้บ่ฮู้นะลัคนาสถิตที่ไหนของราศีมิถุนก็คือราศี เมถุนหรือราศีมิถุนนะครับ คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่14 มิถุนายนถึงวันที่14 กรกฎาคมโดยประมาณครับ จากลัคนาราศีมิถุนครับก่อนเข้าเนื้อหานะครับใน คลิปนี้กับพยากรณ์รายเดือนนะครับวาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโจกลาภครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เป็น เลขนะครับเลข4ครับเลข4คือดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธนะเลขแทนก็คือเลข4นะครับพิมพ์คอมเมนต์เป็นเลข4 9ตัวรัวๆนะครับเลข4รัวๆ9ตัวนะครับเพื่อส่งเสริมวาสนาของเจ้าลัคนาราศีเมถุน ให้มีความเข้มแข็งครับวาสนาดีเด่นครอบคลุมทุกเรื่องครับการงานการเงินความฮักโชคลาภและดวงสุขภาพของท่านให้มีความเข้มแข็งครับ หรือว่าท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐขอท่านพิมพ์ลงมาเลยครับ ขอท่านพิมพ์ลงมาแล้วขอท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ พยากรณ์วาสนากันก่อนนะครับเจ้าลัคนาราศีเมถุนครับ ดาวพระพุธครับดาวเจ้าเรือนวาสนาของท่านนะครับเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่2เตี่ยครับช่วงแรกคือช่วงต้นเนี่ยช่วงตี 1ถึง6 ธันวาคมครับ ดาวพระพุธโยกเข้ามาสถิตอ่อนกำลังครับเป็นพระ แต่ยังฝืนอยู่น้อยนะเพราะว่าไปรวมมาเกณฑ์รวมสมบูรณ์นะครับ ตั้งแต่วันที่24พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วช่วงนี้วาสนาของท่านเนี่ย จะได้เกี่ยวข้อง มีโอกาส อู้คุยกันนักขึ้นกับคนเพศตรงข้ามกับแฟนก็ได้นะครับใครที่มีแฟนนะมีโอกาสได้อู้คุยกันนักเคลียร์ใจกันดีขึ้นนะครับอย่างตีมีปัญหาติดขัดก่อนนั้นนี่มีเกณฑ์จะเข้าใจกันนักขึ้น วาสนาหมายถึงการใช้ชีวิตในบ้านในครอบครัวครับช่วงนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับได้ปรับความคิดความเห็นกับเพศตรงข้ามในบ้านนะครับอย่างที่มีปัญหาหรือว่าบางท่านเนี่ย มาเข้าใจกันก่อนหน้านี้นะดาวพุธเป็นเรื่องของคำอู้คำจ๋าครับอู้คุยกันแล้วเข้าใจกันดีครับ ท่านี่เป็นดาวจุลพันธุตัวเองครับดาวพระพุธเนี่ยเช่นนี้ก็ชัดเจนว่าเจ้าลัคนาราศีมิถุนก็มีโอกาสได้เคลียร์ใจกันนะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินต่างบ้านครับจะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์นั่นตัวเองนะครับ ต่อมาครับช่วงวันที่7 ธันวาคมเป็นต้นไปครับดาวพระพุธย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาอ่อนกำลังครับมาอยู่ที่เรือนอรินะครับ ช่วงนี้มาตรฐานปกติก็ถือว่าเจ้าลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้ครับ ต้องย้ำเตือนนะครับว่าต้องอู้คุยกันให้ดีกับคนทางบ้านครับเริ่มจะมาเข้าใจกันแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนทางบ้านเขาเป็นไฟในนะไฟในอย่านำออกไฟนอกจะไปนำเข้าครับจะมีปัญหาได้นะครับที่เหลือถ้าอู้คุยกันให้ดี เป็นการแก้เคล็ดหรือทำเมื่อมันถูกกับดาวกับถูกกับดวงก็คือการระมัดระวังกับอู้คำจ๋าครับใจกับอู้ตีดีนะการสื่อสารนะครับดาวพุธเนี่ยเอาใจใส่เอาใจเปิดมาใส่ใจตัวนะครับประคับประคองไปได้ความหักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านถือว่าดีนะครับก็มาดีขึ้นแต่ถ้าท่าน บ่ฮู้ดวงก่อนนะปล่อยปละละเลยก็จะมีปัญหาได้นะครับ ท่านี้ครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับเป็นอริเจนี่ต้องเตือนเจ้าลัคนาราศีมิถุนว่า ต้องดูความปลอดภัยในบ้านนะครับ บ้านช่องห้องหอนะครับมีเกณฑ์จะ สูญเสียเพราะว่าทรัพย์สินนะทรัพย์สินหายของหายในบ้านครับดูแลให้ดีบางท่านมีเกณฑ์ได้ซ่อมได้แซมบ้านครับ วัสดุในบ้านนะ ฝ้าเพดานดูให้ดีครับอาจจะมีเกณฑ์ได้ซ่อมได้แซมเนาะส่วนท่านใดที่มีหยวดยานพาหนะรถล้านะต้องตรวจตาให้ดีเช่นเดียวกันครับพันธุหมายถึง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ตัวนะครับ ถ้าเป็นรถล้าดูให้ดีอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนอะไรท่านจะได้ปลอดภัยนะถือว่าหูดวงก่อนเขาจะได้เนี่ยแล้ว ส่งเสริมดวงชะตาให้เขาเข้มแข็งหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ต่อมาครับในดาวพระเกตมาอยู่ที่วินาศนะก็ถือว่าเป็นดาวจ่วยตัวจ่วยของคุณนะครับดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยมาอยู่ที่วินาศเจนี่ จะเป็นดาวที่ช่วยขจัดปัดเป่านะสิ่งอย่างที่จะมีปัญหาในวันข้างหน้าที่เคยพยากรณ์ก่อนหน้าเนี่ยเรื่องของรถล้ารถบ้านสุขภาพก็ดีท่านมีเกณฑ์จะดีนะครับก็พยายามนะครับทำบุญหนักๆครับในช่วงตลอดเดือนนี้เลยนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนอริเนี่ย ในช่วงเดือนนี้นะวันที่1ถึง16นะเป็นความหมายดีนะครับเป็นเกษตรก็แปลว่าช่วงนี้ไอ้อย่างที่เป็นอุปสรรคอย่างคุณมีเกณฑ์ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแก้ไขแล้วเนี่ยคุณอิดขึ้นแต่คุณผ่านไปได้นะครับมีความสำเร็จรออยู่นะครับรวมทั้งมีโชคลาภจากการช่วยเหลือคนด้วยนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังครองราชโชคครับ อยู่ตีเรือนลาภะนะเป็นอุดมเกณฑ์ตัวถือว่าดีแน่นอนนะครับเพียงแต่ช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินถอยหลังนะเป็นว่าภาคองศานะครับก็ยังไปตั้งหน้าแต่มันจ้ากว่าจุดสังเกตบนโลกเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ การงานเนี่ยมันยังคงก้าวหน้าเพียงแต่มันใช้เวลานักมันอิดมันเหนื่อยนะมันโหลดอยู่ยาวๆมาตั้งแต่124วัน132วันแล้วนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่8มกราคมปีหน้านะจะเต็มกำลังครับช่วงนี้การงานยังคงเดินหน้าเพียงแต่มันอิดขึ้นนะครับ ถ้าได้ประกอบสัมมาอาชีพเจ้าของกิจการร้านค้า เป็นกำลังใจให้นะครับขายเต็มที่นะครับอิดน้อยแล้วก็ต้องขายเป็นเงินสดนะครับ ขายเป็นเงินเจือเบื่อทวงมีปัญหามีผลต่อการเงินของท่านในระยะยาวนะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเรื่องของการสังคมในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ วันที่1ถึง16 ธันวาคมครับช่วงนี้มาเป็นอรินะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ1ถึง16เนี่ยของเจ้าลัคนาราศีมิถุน ระมัดระวังการสื่อสารกับคนตีทำงานเปื่อนพ้องน้องพี่ เปื่อนพ้องน้องปีนะครับจะมีปัญหานะครับเรื่องของ การพยายามเอาชนะกันนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของการ แข่งขันหรือไฟในเนี่ยไฟ ของการแข่งขันเป็นอริเป็นว่าสร้างศัตรูด้วยคำอู้คำจาด้วยความคิดความเห็นนั่นแหละครับสื่อสารกันให้ดีนะเกิดให้ดีก่อนอู้นั่นแหละครับสาชะหมายถึงเอกสารสัญญาต่างๆตัวให้ดูให้ดีครับ เซ็นไปเรื่อยเซ็นไปมั่วนะจะมีปัญหานะค้ำประกันสตังค์การเงินมีปัญหาแน่นอนครับ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับรวมถึงเรื่องของการทำงานตีมีการดีลงานสำคัญเนี่ยถ้าเลื่อนได้ก็จะดีนะเลื่อนหนีช่วงวันที่1ถึง16นี้ไปก่อนนะครับถ้าเลื่อนไม่ได้ก็เตรียมตัวให้ดีครับ วันที่17 ธันวาคมเป็นต้นไปครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีแห่งกัมนะครับยกมาอยู่ที่เรือนปัตตานีแล้วนะครับช่วงนี้ดาวฟื้นแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเรื่องของการสังคมช่วงนี้ถือว่าปกติดีและยังได้รับ การสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนตี เพศตรงข้ามกับคุณจะช่วยเหลืองานคุณดีครับ ใครทำมาค้าขายวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย สามารถ เสนอขายของให้กับลูกค้าได้ดีครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าตีเพจตรงข้ามกับคุณนะครับซื้อของคุณหนักขึ้นหรือว่าคุณเจรจาในหน้าเป็นเซลล์เนี่ยจะขายของได้ง่ายขึ้นนะปิดการขายได้ง่ายได้เร็วครับการทำงานประจำหรือว่างานบริษัทองค์กรช่วงวันที่ 17 ธันวาคมนี่ ตำแหน่งเจ้านี่ก็หมายถึงว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานตีต่างเพศกับคุณอย่างดีครับ เรื่องของการทำงานก็ยังมีหัวหน้าเจ้านายนะครับผู้บังคับบัญชา ดาวพระราหูก็ยังมาอยู่ที่เรือนการงานด้วยนะครับถือว่าตำแหน่งมาตรฐานดีนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้าเจ้านายอย่างดีครับเรื่องของความก้าวหน้านะครับการพัฒนาตัวคุณเองก็ถือว่าดีนะครับอาจจะได้รับงานพิเศษมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้าต้องการพัฒนาตัวเก่าทำมาเนี่ยแล้วเนี่ย ถือว่าคุณมีโอกาสได้ความก้าวหน้าและรายได้สตังค์ที่หนักขึ้นครับ ลาภผลโชคลาภด้าน การทำงานนะครับดาวพระอังคาร วันที่1ถึง26ธันวาคมครับเป็นอรินะครับก็ถือว่า มักจะมีความขัดแย้งในการ ได้รับรายได้จากการทำงานพิเศษนะใครทำงานประจำ รายได้พิเศษมีก็มีแต่มีปัญหานะครับมีความขัดแย้งอยู่หรือว่า ต้องมีการแข่งขัน แนะนำว่าถ้าท่านได้มานะครับของกำนันสินน้ำใจสตังค์ อย่างกระจ่างแบ่งสรรปันส่วนเบี้ยบ้ายรายทางพองครับคุณจะ ผ่านไปได้จะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ทำมาค้าขายนะก็ถือว่า ได้รับคำสั่งซื้อมาเนี่ยถือว่าได้หนักแน่นอนครับเพียงแต่เก็บไว้บ่ใครอยู่แค่นั้นแหละครับระมัดระวังรายจ่ายส่วนลดไหลครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็ดูแลเฝ้าระวังดูแลลูกน้องคนดีแหละครับ ต่อมาครับช่วงวันที่27ธันวาคมเป็นต้นไปครับดาวพระอังคารย้ายราศีนะครับยกกลับมาอยู่ที่เรือนปัตตานีถือว่าช่วงนี้มักมีโจกมีลาภจากเพศตรงข้ามครับใครที่มีแฟนแฟนช่วย ดวงชะตามันส่งพงส่งเสริมคุณดีนะครับเรื่องของโชคลาภตั้งแต่27ธันวาคมเนี่ยจนถึง 4 กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นการค้าขายก็มีโอกาสได้รับ เรื่องของรายได้พิเศษนะครับจากลูกค้าต่างเพศกับคุณครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับวันที่1ถึง25ยิบจับได้เริ่มได้ดีครับดีที่สุดในรอบปีเลยนะครับ ส่วนหรือว่าเจ้าลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ว่างงานอยู่มีงานนึงเนี่ยช่องทางอาชีพให้เลือกครับหรือว่าถ้าช่วงนี้นะ มีอยู่ในช่วงของการ ยื่นนะครับยื่นสมัครสอบคัดเลือกหรือว่า สัมภาษณ์สมัครงานเนี่ยคุณยื่นวันที่1ถึง25ธันวาคมเนี่ยครับ จะสมพงษ์และส่งเสริมดวงคุณนะครับได้รับตัวเลือกได้รับพิจารณา โอกาสนั่นนะครับและยังเป็นงานที่ส่งเสริมคุณในระยะยาวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นการยื่นนับจากวันที่26ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยจนถึง19มกราคมปีหน้านะ เกณฑ์จะได้ยากนะและยังมีโอกาสมันว่าอุปสรรคปัญหาหนักนะครับโอ้ยไง1ถึง25ดีที่สุดในรอบปีครับ1ถึง25ธันวาคมท่านใดอยากจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ยิบจับเนี่ยได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับมีแต่ความสำเร็จรอคุณอยู่ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงตั้งด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับคุณมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หลายเตี่ยตามธรรมชาติของดาวนะครับ เพียงแต่เราจะมาโฟกัสช่วงดาวที่คือคุ้นสูงหรือว่าต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของรายได้และก็ดูส่วนประกอบเรื่องของการทำมาหาเงินครับดาวอื่นที่ประกอบเนาะการดาวแทนภพนะ ดาวพระจันทร์ครับดูติดเจ้าเรือนโดยตรงครับวันที่1ถึง3ธันวาคมครับช่วงนี้การเงินดีจังนะครับดีต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องใช้เวลาต้องอีกน้อยนะครับถ้าทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ถือเปิดกิจการร้านค้าได้ครับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ6ถึง8ธันวาคมครับช่วงนี้เจ้าเรือนการเงินเป็นราชโชคนะครับถือว่าดีแน่นอนครับกลุ่มธุรกิจค้าขายใหญ่ๆนะค้าขายใหญ่ๆเซลล์ในหน้าปอกาคนกลางช่วงนี้ปิดกันขายได้ง่ายได้เร็วครับสตังค์เข้ามาครับ วันที่16ถึง17ธันวาคมครับดาวพระจันทร์อ่อนกำลังนะครับมาอยู่ที่เรือนมรณะ ก็ถือว่าต้องระมัดระวังครับบางครั้งนะราย ได้ช่วงนี้อาจไม่ได้เป็นไปตามเป้าได้มาแบบเบี้ยบายรายทางเบี้ยหัวแตกนะครับเพราะดาวเป็นพระใช่เนี่ย มันต้องรอมันต้องอึดอัดใจหน่อยถ้า เป็นการขายของนะวันที่16ถึง17เป็นไม่ได้ก็ ระมัดระวังนิดนึงครับระมัดระวังรายจ่ายนะรายจ่ายที่มันส่วนโลไหลครับเจ้าของกิจการดูให้ดีนะครับทำบัญชีรับจ่ายให้รัดกุมช่วงนี้หรือว่าถ้าเป็นการ เจรจางานที่มีการค้าขายคุณมักจะเสียเปรียบนะครับพระแปลว่าเป็นของคนอื่นเนี่ยจะเสียเปรียบจากคู่ค้าคู่ขายนะครับหรือว่าต่อรองยากนะครับ ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ต่อมาวันที่22ถึง23ครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์นะครับมาเข้มแข็งครับอยู่ที่เรือนลาภะเนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับอยู่ปฐมเกณฑ์ด้วยนะผู้เจ้าวิราชช่วงนี้มีโชคลาภด้านการเงินครับวันที่22ถึง23เป็นวันดีๆเหมือนกันนะครับในการเปิดกิจการร้านค้าเลยนะครับขายของได้หนักครับ24ถึง25นะครับต่อเนื่องกับดาว ยังเป็นมหาอุดเป็นอุดอยู่นะครับแต่มาอยู่ที่เรือนวินาศนะ24ถึง25เนี่ย รายได้ดีนะครับดีอย่างต่อเนื่องเพียงแต่มันมีรายจ่ายตัวมานะครับระมัดระวังรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางรายจ่ายเกี่ยวกับการสังคมภาษีสังคมตีหน้าขึ้นแค่นั้นแหละครับรวมทั้ง มีเกณฑ์มีคนมาขอยืมสตังค์ในช่วง24 25ครับจะมีปัญหาครับระยะยาวเนี่ยมันเสียสตังค์เสียถึงเปื่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของดาวพระศุกร์ครับกระแสเงินสดสภาพคล่องนะครับ1ถึง25ธันวาคมคุณบริหารจัดการได้ครับบ่น่ากังวลบ่น่ามีปัญหานะครับแต่ต่อมาวันที่26ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย อ่อนกำลังลงน้อยนะมาอยู่ที่เรือนอริช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายจ่าย สุขภาพร่างกายดูให้ดีครับอาหารการกินนะพยายามกินอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่ เป็นอบายมุขก็เลี่ยงไปนะครับจะได้ไม่มีปัญหามันจะส่งผล ตามดาวก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณเองครับมันจะเสี่ยงสตังค์ในการพบแพทย์พบหมอครับเป็นไปได้นะ26ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย รักษาสุขภาพก็จะรักษาสตังค์คุณได้ตัวนะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องของโชคลาภลาภผลทางด้านการเงินจากการลงทุนนะครับ ช่วงวันที่1ถึง2ธันวานะดาวพระอังคารเป็นเกษตรถือว่าดีครับคุณมีโชคมีลาภ จากการลงทุนนะครับไทยที่เป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุน หุ้นกองทุนรวมนะครับมาอยู่ที่เรือนอรินะหมายถึงว่าได้แก้ไขได้ แปลตรงๆถ้าเป็นภาษานะครับก็ต้องว่าได้กลับมาจากภาคเหนือนะลุดดอยมาแล้วนะครับมีโอกาสสูงครับวันที่1ถึง6นี่นะครับลองพอหาดีๆนะครับจังว่าโอกาส ความรู้ความสามารถของคุณมีอยู่แล้วครับ27ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระอังคารก็ยังเข้มแข็งครับถือว่า ยาวๆไปจนถึงวันที่4กุมภาพันธ์นะครับถือว่าโชคลาภด้านการเงินการลงทุนสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนกลับมาฟื้นและก็เดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับโดดเด่นที่สุดในรอบปีแล้วครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีมิถุนครับต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีนะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองและก็คนฮักครับ แล้วก็ดูตีดาวอื่นประกอบแล้วครับเรื่องของความฮักเนี่ย ช่วงนี้ดูตีดาวพระฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตนิดูว่า คู่ครองก่อนเนาะครับท่านใดที่มีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ยภาพรวมถือว่ายังคงหนุนหลังยังคงสนับสนุนยังคงช่วยเหลือกันดีครับเพียงแต่ดาวถอยหลังไปว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเก่านะเวลาลดลงไปพ่องหรือว่าบางท่านได้อู้คุยกันมากขึ้นนะครับในเรื่องเก่าๆเดิมๆนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อย่างถูกกับดวงก็คือ เคลียร์ใจกันเนี่ยอย่างที่มาเข้าใจนะครับความคิดความเห็นบางเรื่องเรื่องของการเงินหรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ดีนะครับมีโอกาสอู้คุยกันแล้วได้ หัวดวงปรับจูนกันละมันจะส่งผลเรื่องของโชคลาภความสุขโดยรวมของในบ้านหรือว่าโชคลาภการเงินให้กับคุณครับ ต่อมาครับมาดูสำหรับท่านใดที่ยังโสดนะครับดูดาวฮักใหม่นะครับดาวพระศุกร์ดาวฮักใหม่เช่นเดียวกันวันที่1ถึง25ธันวาคมท่านเจ้าลัคนาราศีมิถุนนะครับคนที่ยังโสดนะครับ ความฮักดีแน่นอนครับมีโอกาสพบฮักเป็นหอฮักแต่นะครับเป็นเกษตราธิบดีนะ มีเกณฑ์สูงครับจะเจอคนที่ ถูกใจเป็นห้องว่าเติมเต็มความสุขให้กับคุณนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าคุณนะครับ ภาษาเหนือฮักละอ่อนนะฮักละอ่อนน้อย คือว่าอู้คุยกันได้นะครับพอดวงถ้าเข้ามาอู้คุยช่วงวันที่1ถึง25เนี่ย ดวงเปิดทางดวงแห่งความฮักแล้วก็ฮักใหม่ของคุณถือว่าดีครับ ต่อมาช่วงวันที่26ธันวาคมเป็นต้นไปครับ ดาวง่ายครับนะครับมาอยู่ ตีเรือนอรินะเป็นพระนะต้องระมัดระวังครับสำหรับท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านนี้ยังโซนอ่ะตั้งแต่26ธันวาคมเป็นต้นไป ควรหักตัวเก่านะครับจนถึง19มกราคมเลยนะเพราะว่าดาวเป็นพระเป็นอริที่นี่มีเกณฑ์เข้ามาอู้คุยกันแล้วมาเข้าใจกัน เสี่ยงถูกหลอกถูกโกงสตังค์หรือว่าเขาจะมีแฟนมีคนหักอยู่แล้วครับมาอู้คุยคนเนี่ยคุณอาจจะได้เป็นแค่ตัวเลือกก็ได้นะครับคนโสดนับจาก26ธันวาคมเป็นต้นไปคนหักตัวเก่าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุน ต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกครับ ดวงโจกลาภ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวจุลพุทธะเรื่องของโชคลาภที่รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคและการเสี่ยงดวงครับแบ่งเป็น2ช่วงช่วงที่1ธันวาคมครับดาวพระศุกร์ยกเข้ามา อ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนพันธุช่วงนี้แนะนำว่า ควรงดนะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือลด เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผ่องนะเบาๆผ่องหรือว่าท่านต้องใดต้องการพอหาเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงก็ได้ครับช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับเลขทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถเลขทะเบียนรถของคุณนะครับ หรือเลข4ครับ ต่อมาช่วงวันที่2ธันวาคมนะครับจนถึงสิ้นเดือนจนถึง25ธันวาคมครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีนะครับยกเข้ามาครองเกษตราธิบดีครับช่วงนี้ต้องบอกว่าโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณเนี่ยโดดเด่นที่สุดใน12ราศีนะครับ ช่วงนี้วันที่2เป็นต้นไปนะครับ เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับบุตรหรือว่าลูกเลขเกี่ยวกับหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับเลขวันเกิดปีเกิด หรือเลขอายุของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับท่านใดตียังโสดคือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองเลยนะครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณ หรือเลข6ครับ ส่วนดาวที่คุณตาโชควาสนานะครับในเดือนธันวาคมนะครับช่วงต้นวันที่1ถึง3ธันวาคม ดาวเด่นดาวพระอังคารหรือเลข3ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลข1นะครับแถมดวงที่น่าสนใจครับดาวพฤหัสบดีหรือเลข5ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับวันที่15ถึง17ธันวาคม ดาวเด่นคือดาวพระศุกร์หรือเลข6ดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลข9แถมดวงดาวมฤตยูครับหรือเลข0นะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้21 บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ